The Fun Factory. The Fun Factory.
The Fun Factory.
มาก็สวัสดีนะครับผมก็รอด สองพันยี่สิบห้า MGM SS แปด นะครับผมตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับกับ map Anime ไม่ใช่ เอ่อ ชื่อ map ว่า Pet Vanguard นะครับผม ก็คือสัตว์เลี้ยงกองหน้านะครับ ก็เป็นแนวสัตว์เลี้ยงเหมือน Pet Sim นะครับแต่อันนี้จะเป็นการโจมตีได้นะครับผม ก็ แบบนี้ลองเอาเข้ารหัสลองเข้ามาเล่นแล้วสนุกอยู่ ไม่รู้ว่าใครสนุกบ้างนะแต่พี่ก็สนุกอยู่นะครับผม ไปเข้าเกมเลย มาก่อนที่เราจะเข้าเกมกันนะครับผม เรากดนี่ก่อนให้เขาก่อนเลยวัต Vortex Studio Vortex เหรอ อ่ะตอนนี้เต็มอ่ะตุ๊ด ตุ๊ดนี่แมปอะไรอ่ะ อ๋อนี่เคยเล่นแล้ว ลบทิ้งไป อ่าแล้วเราก็เอาของเรามา นี่แล้วก็ไป แล้วก็กดไลค์ กดไลค์กดกระดิ่งกดกระดูกเอ้ยเรายังไม่เคยเล่นเลยนี่หว่า อ่ะแล้วก็เข้านี่ด้วยนะครับผมก็เสร็จแล้ว อ่ะสิบเก้าบาทนะครับอ้าวคุณนึกตอนแรกนึกว่าฟรีโถเอ้ย ตอนแรกนึกว่าฟรี ไม่ฟรีว่ะทุกคน ป่ะงั้นเราเข้าเซิร์ฟธรรมดาเลยอ่ะ โอ้ได้ reset potion อีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้พอยอันนี้สุด เสียงเพลงโคตรเกลียดเลยเสียงเพลงอ่ะ มันมีวิธีการปิดเสียงเพลงไหม อันนี้ map ใหม่พี่เหรอ เล่นใหม่ครับเล่นใหม่ เมื่อวานนี้มันมันมีคนกดไลค์ไม่ถึงสิบไลค์ไง ถ้าวันนี้ถ้ามีคนไม่ถึงสิบไลค์พี่ก็เล่น map ใหม่ไง หา map ใหม่เรื่อยๆ map ไม่สวยเลย map ไม่สวยเลย เอ็มมาเล่นเกมหรือว่าเอ็มมาวาดรูป เองจะมาเล่นเรื่องเกมหรือเองจะมาวาดรูป ถามหน่อย คนเล่นเยอะไหมร้อยกว่าคนครับ ประมาณร้อยกว่าคน เสียงเพลงมันปิดตรงไหนวะเกมเนี่ยโอ้ยรำคาญ นอกเกมเหรอ ไอ้เหี้ย teleport เก้าบาทแต่กูมีไป พี่มีห้าบาท <laughs> ไอ้เวรเอ้ย จะประมาณนั้นแหละวันเสาร์แหละวันเสาร์วัน พฤหัสประมาณนั้นแหละ แต่เกมมันจะแปลกๆหน่อยมันมันแหลกบ่อย อ่ะห้องเดิมนี่หว่า อ๋อซื้อไม่ได้ดีกว่ามียี่สิบล้านเอง ตอนแรกมีสามตัวมันใช่เหรอวะ เออผมว่าอยู่หายไปไหนตัว นะ Legend ทำไมมันออกยากจุง จริงอะมากระจึ้งไง ไม่ออกเลยเฮ้ย รีเจนเวิร์กรีเจนเวิร์กเกแมทแท็ก รีเจนไม่ออกสักตัวเลยว่ะ มันจะเป็นอะไร ใครเขาปากปากปาก เดี๋ยวโลกห้าโลกหกก็เปลี่ยนสัตว์ เพราะสัตว์โลกหนึ่งก็หนึ่งร้อยล้านนี่ก็กากแล้ว เราก็ต้องไปเล่นต่อไป แต่ตอนเนี้ยเราต้องหาร้อยไอตัวรีเจนก่อน และอันนี้แม่งก็ไม่มีไอตัวรับด้วย มีแต่ตัวเล็ก เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ออกสักตัวเลย เปิดเป็นหนึ่งร้อยล้านตัว เดี๋ยวนะแกลไม่ออกเลยเหรอแกล แกไม่ออกให้ฉันเลยนะแก แกลไม่ออกให้ฉันเลยนะแกล ดูดิไม่ออกสักอันเลย อ่ะงั้นต้องเปิด ค่าประสบการณ์ มาเปิดแล้วดูดิมันจะได้ไหม Oh my god Oh my ก็เลย ขี้เกียจพี่ก็เลยใช้ เอ เอฟ เค ไว้หลังไมค์แล้วกัน ไว้นอกนอก stream ค่อย เอ เอฟ เค ตอนนี้ map นั้นก็ เอ เอฟ เค ติดอันดับอยู่ จากอันดับหนึ่งละ พี่เก่งไหมอ่ะใกล้อันดับหนึ่งแล้วนะเว้ย ไม่หมายถึงคนหาย แล้วแต่แล้วแต่คนเขาชอบ แต่พี่อ่ะเป็นคนชอบเล่นเพชรซิม แล้วแนวพี่อ่ะเป็นแนวเพชรซิม เพชรซิมมันไม่อัปเดตแล้วไงเดี๋ยวนี้ก็เลยมาเล่น แบบนี้ที่มันเป็นเหมือนเพชรซิมดิ ชอบค่ะชอบค่ะ ชอบเอาอีกสักแหลกแล้ว เองยังไม่เข้าใจกับช่องพี่เหรอ ช่องพี่ก็อย่างนี้แหละคนมันจะเล่นก็คือเล่นคนมันจะไม่เล่นก็คือไม่เล่นไม่ได้ดูนาน ใช่ ไม่ได้ดูนานพี่แอนจะดีใจ เพราะที่เธอเพราะที่เธอหายไปเพราะเธอไม่ ปั๊ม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 ไม่ใช่ละ ห้าล้านเป็นด่านต่อไปได้งั้นไปด่านต่อไปเลยไอ้นั้นนั้น ไปทะเลสวยก่อนเด้อค่ะเด้อครับอืมใช้เท่าไหร่นะใช้โอ้โหสองร้อยห้าสิบปีอ่ะ น่าจะได้น่าจะได้ด่านต่อไปอันนี้ต่อไปแล้ว เกลียดฉันตัวเธอก็รู้ดี เกลียดเขาที่ดีกับเธอหรือเปล่า บอกกับฉันว่าเธอไม่มี ให้แล้วเรา โอ เค ไอเราก็เลยนั้น เดินจากไป โอ้เออ อย่างวะ ไหนๆก็ดูพี่คนเดียวเข้าไปเล่นกับพี่บ้าง จ้าเข้ามาเลยจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้งปิ๊งปุ้งปุ้งปะละเป้งเป้งปะแรงเป้งปังปะลงปุ้งปังปุ้งปังเป้งเป้ง น้องบอกเฮียแม่งก็เหมือนเดิมนี่หว่า ใช่ โจมตีโจมตีโจมตีสัตว์เลย ตีไปเรื่อยๆ ได้ร้อยล้านแล้วค่อยมาซื้อซื้อ ไอ้ตัวไข่ตัวนี้ใบนี้ ต้องให้ได้ร้อยล้านก่อนไอ้หน้ามวย ไอ้หน้าหนังมวย ไอ้หน้ามวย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 ตุยติมบะตรมบมบัมบะบัมบมบัมบมบัมบมบัม เล่นกับช่องพี่แป๊บเดียวเก่งนะ Legendary ไม่ออกเลยเหรอ เฮ้ย Legendary แม่งไม่ออกจริงๆอันเนี้ยโคตรท้อเลย ไอ้ ตัวรองแม่งออกเอาออกเอา ดูสิมันไม่ออกเลย อ๋อออกมาตัวหนึ่งแล้วนี่หว่าเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวครบห้าแล้วเหลือตัวเดียวครบห้าแล้ว อีกตัวเดียวครบห้าแล้วน้องๆ เอาแค่ห้าตัวพอในเมื่อมันจะออกยากขนาดนั้น แล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาเอ้ยออกแล้วว้าย ออกแล้วว้าย ไปะน้องๆเราไปโลกต่อ ได้แล้วได้แล้ว อ่ะห้าตัวได้ละ อีสุอีไซ อยู่เวโน่ซ้ายใหม่ เลยไม่มีเงินเลย โอ้โหทีเดียวสี่สิบสี่ นี่ตีลูกคู่เถอะ
ขออุทธรฟังเสียงอ้อนวอนอาทรให้ฉันสักคนจะได้ไหม รักเธอนะ รักเธอมากมายจำได้ไหมเธอเองก็บอกฉัน ขอสักครั้งให้ฉันสักคนที่เธอจะยอมทนจนวันตาย ที่ผ่านมาฉันไม่ดีอะไร ทำให้เธอน้อยใจก็บอกมา อย่าเลยอย่าไปอย่าไปจากฉันเลยนะฉันจะสิ้นใจ โปรดเธอจงฟังเสียงอุทธรจากใจของฉัน เธอคือคนแรกของหัวใจ คนสุดท้ายในชีวิตฉัน ได้โปรดอย่าทำอย่างนั้นและเดินจากฉันไปมีใคร เพราะเธอคือชีวิตฉัน และเป็นหัวใจของฉัน หากฉันขาดเธอไปนานก็เหมือนว่าฉันขาดหัวใจ เธอรู้ใช่ไหมฉันต้องตาย เขาคนนั้นอาจดีกว่าฉันเป็นฝันที่เธอต้องการฉันเข้าใจ แต่ขอได้ไหมให้ฉันได้ไหม ที่เธอจะยังมีใจมอบให้กันอย่าเลยอย่าไปอย่าไปจากฉันเลยนะฉันจะสิ้นใจ โปรดเธอจงฟังเสียงอุทธรจากใจของฉัน เธอคือคนแรกของหัวใจ คนสุดท้ายในชีวิตฉันได้โปรดอย่าทำอย่างนั้นและเดินจากฉันไปมีใคร เพราะเธอคือชีวิตฉัน และเป็นหัวใจของฉัน หากฉันขาดเธอไปนานมันเหมือนว่าฉันขาดหัวใจ เธอรู้ใช่ไหมฉันต้องตาย เมื่อฉันไม่มีหัวใจหัวใจคือเธอนั้นมันต้องตาย เธอคือคนแรกของหัวใจ คนสุดท้ายในชีวิตฉันได้โปรดอย่าทำอย่างนั้นและเดินจากฉันไปมีใคร เพราะเธอคือชีวิตฉัน และเป็นหัวใจของฉัน หากฉันขาดเธอไปนานมันเหมือนว่าฉันขาดหัวใจ เธอรู้ใช่ไหมฉันต้องตาย ว้าว ว้าว โอ้ที่รัก อย่าจากไป